ธนาคารกรุงเทพมอบหนังสือสู่ห้องสมุดอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 16 ปลูกทักษะเยาวชนไทยเรียนรู้โลกด้วยการอ่าน ธนาคารกรุงเทพและสำนักพิมพ์ประพันธ์สาส์นจับมือเหนียวแน่นร่วมกันปลูกฝังอนาคตของชาติให้กลายเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีด้วยการจัดตั้งโครงการมอบหนังสือปีที่ 16 โดยปีนี้ใช้ชื่อโครงการว่าปลูกทักษะเรียนรู้ด้วยตัวฉันและโลกใบนี้ จัดขึ้นเมื่อ 15 มกราคมที่ผ่านมา ณ สำนักงานใหญ่ธนาคารกรุงเทพสีลมภายในงานได้รับเกียรติจากดร.กอบศักดิ์ ภูตระกูล กรรมการรองผู้จัดการใหญ่ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน เข้าร่วมพิธีมอบหนังสือให้กับดร.รัตนาแสงบัวเผื่อน ผู้อำนวยการสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษา รักษาการในตำแหน่งที่ปรึกษาด้านพัฒนากระบวนการเรียนรู้ และคุณอาทรเตชะธาดา กรรมการบริหารบริษัทสำนักพิมพ์ประพันธ์สาส์นจำกัด เพื่อส่งมอบหนังสือชุด Joyful Children Book เรียนรู้ด้วยตัวฉันและโลกใบนี้ค่ะ
ก็วันนี้นะครับทางธนาคารเริ่มเลยไหม โอเคครับเริ่มนะครับ วันนี้นะครับทางธนาคารกรุงเทพร่วมกับประพันธสารนะครับก็ได้มีโครงการมอบหนังสือแก่โรงเรียนขาดแคลน 400 แห่งทั่วประเทศไทย มอบหนังสือประมาณแสนกว่าเล่มในโครงการที่เรียกว่า ปลูกทักษะเรียนรู้ด้วยตัวฉันและโลกใบนี้ แล้วก็เป็นหนังสือที่หลากหลายรวมถึงหนังสือปฐมวัยหนังสือการเรียนรู้ โดยที่เราทำมาเป็นวันปีที่ 16 แล้วครับก็มีมูลค่าประมาณสัก 8 ล้านบาทซึ่งเราก็ได้ส่งมอบให้กับทางสพฐ.เพื่อให้นำไปสู่โรงเรียนที่ขาดแคลนต่างๆ ซึ่งวันนี้เราก็ดีใจครับเพราะว่าการเรียน การอ่านหนังสือเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดในชีวิตคนเราก็ได้เรียนรู้จากการอ่านนี่แหละเพราะว่าใครจะมีโอกาสได้มีอาจารย์ที่ดี ของโลกมาเป็นคนสอนเราแล้วก็ได้เรียนรู้จากคนที่เป็น the best mind ของโลกก็ผ่านหนังสือที่เขาเสียเวลาเขียนขึ้นมาแล้วก็กลั่นกรองประสบการณ์ให้กลายเป็นตัวหนังสือเป็นบทต่างๆเราก็ได้นำมาใช้เป็นเรื่องที่ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันซึ่งวันนี้เราก็อยากจะปลูกฝังแนวคิด เรื่องของการรักการอ่านตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ดีใจที่ได้ทำงานร่วมกับทางสพฐ.ในการที่เราจะได้มอบหนังสือนี้ให้กับน้องๆในห้องที่ขาดแคลนแล้วก็หวังว่าผมก็เห็นเลยครับว่าน้องๆจะเห็นหยิบหนังสือนะครับเขาก็จะมีความสุขอะแล้วก็จะสามารถได้เปิดอ่านคลิกอ่านแล้วก็ได้ปรึกษาท่านอาจารย์ได้จุดเริ่มต้นว่าทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้แล้วก็จะนำไปถึงเรื่องของการสร้างทักษะของการเรียนรู้ต่างๆทั้งชีวิตต่อไปครับอันนี้ก็ ทำมา 16 ปีแล้วครับ ก็จะทำต่ออีกหลายสิบปีเลย ก็คิดว่าแล้วเราจะเปลี่ยนรูปแบบนะครับในอนาคตจากหนังสือธรรมดาเฉยๆเนี่ย ตอนนี้เราก็เป็นหนังสืออีบุ๊กแล้วก็เป็นหนังสือที่มีแอนิเมชันเป็นเสียง โดยเฉพาะเป็นภาษาอังกฤษ ในอนาคตก็จะเป็นระบบที่สามารถที่จะให้ผ่านทางออนไลน์ แล้วก็ ไม่ต้องพิมพ์ เพราะการพิมพ์นี่มีค่าใช้จ่ายเยอะ แต่ถ้าเกิดเราสามารถทำเป็นอีบุ๊กทำเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้เนี่ย ก็จะสามารถไปได้ไกลยิ่งกว่า 400 โรงเรียนในอนาคตครับ ก็ได้ปรึกษาท่านที่ปรึกษาเรียบร้อยแล้ว ก็เราคงจะดำเนินการร่วมกันครับ
สือเรียนนะคะก็16 ปีแล้วนะคะที่เราได้ร่วมมือกันแล้วก็เราได้รับความกรุณาจากทางธนาคารกรุงเทพประเทศไทยนะคะแล้วก็ของสำนักพิมพ์ประพันธ์สาส์นเนี่ยนะคะนี่หนังสือที่เราได้ไปนี้นะก็จะส่งตรงไปถึงโรงเรียนเลยนะคะทีนี้การที่โรงเรียนเนี่ยเด็กเขาได้มีโอกาสได้อ่านหนังสือดีๆนะน่าอ่านมากถ้าเกิดว่าจะไปดูแล้วเนี่ยในนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีสัน
<chuckles> ใช่ๆ ใช่ๆๆใช่ๆๆสีสัน
หรือว่าเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วแต่ละปีเนี่ยทางสำนักพิมพ์เขาก็ได้เอาธีมเรื่องเนี่ยที่มันสอดคล้องกับยุคปัจจุบันอะไรเนี่ยสอดแทรกเข้ามาเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะพอโรงเรียนเราได้รับไปแล้วเนี่ยนะคะทางโรงเรียนเนี่ยก็นำไป ให้เด็กได้อ่านอยู่ในทั้งในส่วนของห้องสมุดนะคะนอกจากห้องสมุดแล้วเนี่ยก็ยังเป็นสื่อตัวหนึ่งที่ให้เกิดการเรียนรู้ผ่านการอ่านหนังสือเหล่านี้ค่ะ
สีสันสวยงาม <chuckles> ก็ผมคิดว่า สิ่งหนึ่งที่เราจะดำเนินการได้ในฐานะธุรกิจนะครับก็คือการตอบแทนกับสังคมที่เป็นจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจทั้งหมดของเราแล้วก็น้องๆเด็กๆเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างชาติต่อไปเราก็ไม่รู้จะช่วยให้เกิดการพัฒนาอะไรที่ดีกว่าการลงทุนในการเรียนรู้ของเด็กๆเป็นโครงการที่เราตั้งใจทำและที่สำคัญนะครับก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณท่านอาทรเตชะธาดาจากประพันธ์สารแล้วก็ผู้บริหารของประพันธ์สารเนี่ยก็เป็น partner กับมาแต่ต้นเลยคือเป็น partner ที่ช่วยทำเพราะว่าเราอาจจะเป็น banker เรามีเงินแต่เราไม่มีความรู้ <laughs> เราก็ต้องอาศัยสำนักพิมพ์นี่แหละที่มีใจรักแล้วก็รวบรวมหนังสือต่างๆเหล่านี้มาแล้วเราก็เป็นคนให้กับทุนต่างๆในการที่จะขับเคลื่อนแล้วก็คิดว่าเราก็โชคดีที่เรามี partner ที่ดีอย่างประพันธ์สารที่เราจะขับเคลื่อนเรื่องนี้ครับแล้วก็เราโชคดีที่ได้ทำงานกับทางสพฐเนี่ย ในการที่เราจะเข้าถึงโรงเรียนที่ขาดแคลน เพราะว่าผมบอกเลยนะครับว่าในต่างผมเป็นเด็กต่างจังหวัด บางทีในต่างจังหวัดเนี่ยโรงเรียนก็มีหนังสือไม่เยอะ แล้วพอได้หนังสือใหม่ๆไปทุกปีเนี่ยเด็กๆก็จะตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจว่าเดี๋ยวมีหนังสืออะไรอ่านบ้างนะ เรายังเสียใจเลยว่าควรจะทำได้มากกว่านี้ <laughs> ก็ทำให้เราทำมา 16 ปีครับ แล้วก็อย่างที่บอกเราคงทำต่อไป แล้วก็ทำในรูปแบบใหม่ๆ ให้สอดรับกับสังคมยุคใหม่ มีครับ
หลากหลายเลย
ใช่ใช่
อันนี้ค่ะ
มี
ถ้าดูจากเรื่อง นะคะ มีหลายเลยเนี่ย ไม่มีใครอยู่แถวนี้หรือเต้นรำแสนสนุกนี่แหละดีแล้วอะไรเงี้ยนะคะ คือหนังสือที่เขาทำตอนนี้ที่เราได้รับมอบเนี่ยมันจะเป็นหนังสือ ในระดับของปฐมวัยด้วยนะคะ อนุบาลเนี่ยค่ะที่สามารถใช้ได้ นอกจากนั้นแล้วก็จะมีในส่วนของระดับประถม มีหนังสืออ่านนอกเวลา
นอกเวลาอ่านนอกเวลา
ที่อย่างบางเรื่องเนี่ย อย่างโดยเฉพาะหนังสืออ่านนอกเวลาเนี่ยนะคะจริงๆเนี่ย
เนี่ยนี่คือเป็นการเรียนภาษาจีนเลย
ค่ะ ก็มีหลากหลายนะคะ หนังสือนอกเวลานี่จะช่วยได้เยอะเลยในการที่
<laughs> ใช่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 
บางทีเด็กได้ซึมซับ
ใช่
การได้เรื่องของภาษาด้วยนะคะภาษาจากการอ่านเนี่ยก็จะเป็นสละสลวยนี่นะคะ
ใช่ใช่ใช่
เขาก็จะได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ รวมทั้งจริงๆมันสอดแทรกในส่วนของความรู้เข้าไปในนั้นด้วย
ใช่
เด็กก็จะได้จากหนังสือเหล่านี้
ใช่แล้วสมัยนี้นะครับเราไม่ใช่ทำแค่ภาษาไทยอย่างเดียวเท่านั้นแต่ว่าเราทำตัวภาษาไทยกับภาษาอังกฤษคู่กัน
ภาษาอังกฤษคู่กัน
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราต้องเน้นเรื่องของ bilingual ใช่ไหมครับการที่เด็กเนี่ยสามารถเข้าใจทั้งไทย อังกฤษแล้วตอนนี้เรายังแถมอีกมีหนังสือประเภท ภาษาจีนนี่ภาษาจีนเพราะว่าเดี๋ยวนี้จีนก็เป็นภาษาที่สำคัญ
ภาษาจีน ค่ะ
ควบคู่กับภาษาอังกฤษคนอยู่เยอะแยะเลยอีกไม่นานต้องเป็นภาษาฮินดีแน่ๆเลย <laughs> แต่ว่าเราอยากให้เด็กไทยเก่ง
ค่ะ
แล้วก็ได้รับ โอกาสในการที่พัฒนาตนเอง แล้วก็อย่างที่บอกอ่ะมันยากที่จะไปหาครูแต่ถ้าเกิดเราตั้งใจดีๆอ่ะเราก็สามารถเรียนรู้จากสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้แม้กระทั่งบางคนนะครับก็บางทีก็ YouTube University เนี่ยก็มีเต็มไปหมดเลยแล้วก็สามารถดำเนินการได้เดี๋ยวเราจะทำอีกหลากหลายเรื่องกับทางสพทเลยครับครับคิดสำหรับผมเนี่ยผมคาดเลยว่าอยากจะส่งไปให้เด็กๆแล้วเด็กเปิดแล้วเด็กมีความสุขในการอ่านเนี่ยแล้วก็ได้ช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาเนี่ยแค่นี้เราก็ดีใจแล้วครับครับ
ค่ะสำหรับเราฝ่ายรับนะคะ แล้วก็ ถือว่าเป็นผู้แทนของคุณครูและกันที่ได้รับหนังสือนี้ไปเนี่ย ความคาดหวังเนี่ยนั่นคือประการแรกเลยอะค่ะ เด็กรักการอ่าน
ใช่
นะคะ คือบางทีถ้าเป็นหนังสือที่มีแต่ตัวหนังสือเยอะๆ ความสนใจที่จะอ่านเขาอาจจะไม่ค่อยอยากอ่านเด็ก
ใช่ใช่
ยุคนี้นะคะ แต่หนังสือที่เขาทำออกมาเนี่ยมันน่าอ่านนะ คือตัวหนังสือแล้วมีภาพประกอบที่สวยงามน่ารักเหมาะสมกับวัยเขาเนี่ยนะคะ เป็นแรงจูงใจให้เขารักการอ่าน
เห็นไหมสีสันสดใส <laughs>
พอเขารักการอ่าน เขาอยากอ่านแล้วเนี่ยค่ะ เขาก็คงจะก้าวต่อไปจากหนังสือที่มันเป็นมีภาพมีอะไร ก็จะเป็นหนังสือที่อ่านแล้วยาวขึ้น เป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ก็จะได้เรียนรู้ความรู้ที่เขาจะไปหาต่อไป นะคะ
ใช่แล้วหลายอย่างนะครับ ตอนแรกๆอาจจะเป็นจินตนาการ ก็โลดแล่นอยู่ในตัวหนังสือแต่หลายอย่างก็เป็นความจริงนะครับอย่างตอนเด็กๆผมอ่านหนังสือเรื่องรถบินได้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีประเภทรถมันติดแต่ไม่รู้จะทำยังไง รถมันก็บินขึ้นมาได้แล้วก็ข้ามทุกคนไปใช่ไหมครับสมัยนี้กำลังมีอย่างนี้เลยอะรถที่เป็นโดรนแล้วกำลังจะบินจากสนามบินมาที่ตึกต่างๆจากบ้านไปที่ต่างๆในอนาคตเต็มไปหมดเลยหรือแม้กระทั่ง แต่ก่อนอ่านเรื่องโรงงานวิลลี่วองกา ก็จะมีคนแคระแล้วก็ดำเนินการผลิตช็อกโกแลตแต่ในอนาคตไม่ใช่คนแคระแล้วต่อไปจะเป็นหุ่นยนต์แล้วล่ะ <chuckles> หุ่นยนต์เดินทำหน้าตึ๊ดๆๆตลอดเวลาเลยก็เป็นโรงงานที่ เป็นความลับไม่มีใครเห็นแต่ก็สามารถผลิตมาได้ตลอดใช่ไหมครับซึ่งทั้งหมดเหล่านี้ก็เป็นความจริงหรือแม้กระทั่ง
จุดประกายความคิดนะ
จุดประกายใช่แล้วก็กลายเป็นของจริงต่อมาผมว่าพวกเนี้ยเราอยากให้เด็กเนี่ยมีจินตนาการแล้วก็เอาจินตนาการเปลี่ยนไปสู่ความจริงซึ่งโลกสมัยนี้มันสามารถทำได้
สุดท้ายครับอยากให้ฝากโครงการดีๆอย่างนี้หน่อย
ก็อยากชวนทุกคนมาร่วมกันครับผมคิดว่าแบงก์กรุงเทพเป็นแบงก์เล็กๆหนึ่งฟันเฟืองของเศรษฐกิจแม้ว่าเราจะเป็นเบอร์ใหญ่ที่สุดใน ภาค banking ทั้งหมดนะครับแต่เราก็ยังเป็นแบงก์เล็กๆเมื่อเทียบกับเศรษฐกิจทั้งหมดเราอยากชวนผู้ที่ร่วมสนใจมาร่วมกันแล้วก็จับมือกับทางสพฐ.ความจริงเราทำได้แค่400โรงเรียนนะครับแต่สพฐ.มีเป็นโรงเรียนทั้งหมด 40,000 30,000 กับ 40,000 โรงเรียน
เกือบ 30,000 ค่ะ 29,000 กว่าโรงเฉพาะสพฐนะคะ
เกือบ 30,000 โรงเรียนใช่แล้วก็มีโรงเรียนที่ต้องการหนังสืออย่างนี้อีกเยอะแยะไปหมดเลยแล้วผมคิดว่าอย่างที่บอกไม่มีอะไรดีที่สุดเท่ากับการลงทุนในการเรียนรู้ของน้องๆตั้งแต่ปฐมวัยจนกระทั่ง ประถมมัธยมครับ
ทางสพฐเองนะคะในนามของท่านเลขาธิการกพฐเนี่ยนะคะก็ต้องขอขอบคุณทางธนาคารกรุงเทพละค่ะแล้วก็ทางสำนักพิมพ์ประพันธ์สาส์นนะคะที่เปิดโอกาสให้เด็กของเราที่อยู่ห่างไกลอาจจะไม่ได้มีหนังสือดีๆเท่าเทียมกับโรงเรียนใหญ่ๆเขานะคะแต่หนังสือที่เราได้รับนี้นั้นก็คิดว่าคุณครูจะนำไปใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดนะคะที่สามารถที่จะปลูกฝังให้กับผู้เรียนของเราได้นะคะแล้วก็ความคาดหวังของเราก็คือจะได้รับความร่วมมือนะคะได้รับความอนุเคราะห์จากทาง ธนาคารกรุงเทพนี่นะคะต่อเนื่องไปแล้วก็คงได้ร่วมมือกันในมิติอื่นๆอีกนะคะค่ะ
ครับ ครับครับขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับ